หลักฐานทางโบราณคดีทำให้เรารู้ว่าบริเวณตอนกลางของภาคใต้นี้เป็นแหล่งชุมชนมาตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์ มีการค้าขายโดยใช้เส้นทางเชื่อมระหว่างชายฝั่งด้านตะวันออกกับตะวันตกทั้งเส้นทางบกและทางน้ำ โดยแม่น้ำหลวงเป็นทางสัญจรสำคัญมาตั้งแต่โบราณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้เปลี่ยนชื่อเมืองไชยาเป็นเมืองสุราษฎร์ธานี และแม่น้ำหลวงเป็นแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่กว้างใหญ่มากที่สุดในภาคใต้ มีภูมิประเทศทั้งภูเขาที่ราบและติดชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย ยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร มีแหล่งต้นน้ำที่กำเนิดจากเทือกเขาต่างๆ กำเนิดเป็นสายน้ำสำคัญหลายสาย สายน้ำตาปี เป็นแม่น้ำที่มีพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำอย่างกว้างใหญ่ และมีความยาวมากที่สุดของภาคใต้ มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช มาสู่พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในอำเภอเวียงสะ ระแสง เคียนซา พุนพิน ลงสู่อ่าวบ้านดอนที่ปากน้ำ เขตอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา ที่ดอน ที่ชายฝั่งทะเล และที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำตาปี โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเคียนซา ที่สายน้ำตาปีนี้ ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนตลอดมา อำเภอเคียนซา หรือแต่เดิมมีชื่อเรียกพื้นที่นี้ว่าดงเคียนซาเพราะส่วนที่เป็นป่าไม้ธรรมชาตินั้นมีความสมบูรณ์มาก เป็นป่าทึบหนาแน่นด้วยไม้มีค่า ที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำตาปีจะมีน้ำเอ่อท่วมในหน้าน้ำ เป็นบริเวณกว้างใหญ่ จึงมีป่าพรุและหนองบึงหลายแห่งด้วย เป็นที่ตั้งชุมชนมาแต่โบราณ เพราะมีการคมนาคมที่อาศัยแม่น้ำตาปี เป็นทางสัญจรและขนส่งสินค้าจึงมีท่าเรือเพื่อหยุดพักกองคาราวานต่างๆ อำเภอเคียนซาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสุราษฎร์ธานี ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ได้รับการยกระดับเป็นอำเภอเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า แบ่งการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล แม้ว่าวันนี้สภาพป่าไม้ธรรมชาติของเคียนซาจะลดน้อยลง แต่ชาวเคียนซายังคงความอุดมสมบูรณ์ด้านเกษตรกรรมอย่างมั่งคั่ง เช่น การทำสวนยางพารา ปาล์มน้ำมัน การจับปลาน้ำจืดมาแปรรูป และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็นอาชีพเสริม บ่อถ่านหิน ถิ่นนกน้ำ งามทุ่งทอง ล่องตาปี ไม้ดี จันกระเพาะ เป็นคำขวัญประจำอำเภอเคียนซาที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติของเคียนซา อำเภอเคียนซาจึงมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เช่น บ่อถ่านหิน บ้านควนคีรีวงศ์ ตำบลพ่วงพรหมคอน ที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ให้เราได้รู้ว่าบริเวณนี้มีการขุดถ่านหินเป็นพลังงานมานานแล้ว โดยมีการสำรวจพบแหล่งถ่านหินในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก จึงมีพระบรมราชโองการให้สงวนที่ดินเป็นส่วนมากในตำบลนี้ไว้ เป็นที่ขุดถ่านหินห้ามทำการอย่างอื่น ปัจจุบันบ่อถ่านหินนี้มีสภาพเป็นบึงน้ำใหญ่ มีกอบัวและพืชน้ำธรรมชาติ ร่มรื่นสงบสวยงาม มีปลาน้ำจืดหลายชนิดอาศัยอยู่ในบึง โดยได้รับการอนุรักษ์และดูแลจากสำนักสงฆ์บ้านบ่อถ่าน และบ้านควนคีรีวงศ์ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทุ่งทอง ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขาตอก ตำบลเคียนซา และตำบลอรัญคามวารี มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม ป่าละเมาะ ป่าพรุ และบึง มีน้ำท่วมถึง ซึ่งเกิดจากลำน้ำสาขาของแม่น้ำตาปีหลายสาย ไหลมารวมกันเป็นหนองบึง และป่าพรุกว้าง เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าและนกน้ำหลายชนิด เช่น นกเป็ดน้ำ นกยาง ถือได้ว่าเป็นอุทยานนกน้ำที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ ลักษณะทางธรณีวิทยาของเขาหินปูนในพื้นที่ทำให้มีน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาเป็นบ่อน้ำร้อนหลายบ่อในบริเวณที่ทำการของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทุ่งทอง เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนด้านธรณีวิทยา มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มีการอนุรักษ์ป่าละเมาะ และได้เปิดบริการแก่ประชาชนในการแช่น้ำร้อนเพื่อบำบัดโรค และบำรุงสุขภาพด้วย ลักษณะพิเศษประจำพื้นที่ของเคียนซา ที่แม่น้ำตาปีและธรรมชาติรังสรรค์ให้อีกแห่งหนึ่งคือ สวนน้ำจันกระเพาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ อยู่ที่หมู่หนึ่งเขตเทศบาลตำบลเคียนซา เป็นป่าละเมาะเขียวทึบพื้นที่ประมาณ สามร้อย ไร่ บนแหลมที่ยื่นลงสู่แม่น้ำตาปี รูปทรงคอดกิ่ว จนคล้ายเกาะกลางแม่น้ำ มีพันไม้นานาชนิด และต้นจันกระเพาะสายพันธุ์ลุ่มน้ำตาปีขึ้นเป็นดงหนาแน่น ดอกจันกระเพาะเมื่อบานจะส่งกลิ่นหอมไปไกล เป็นสิ่งที่ชาวเคียนซาภูมิใจ จึงมีการอนุรักษ์ดูแลและจัดให้มีงานวันจันทร์กระพ้อบานเป็นงานประจำปีของอำเภอ บริเวณสวนน้ำนี้ทางอำเภอได้จัดสร้างสะพานเดินข้ามแม่น้ำตาปีจากริมฝั่งวัดเพ็งประดิษฐาราม วัดเพ็งประดิษฐารามนี้เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอเคียนซาตั้งอยู่ริมแม่น้ำตาปีมีกุฏิและศาลาเดิมที่ทำจากไม้เป็นสถาปัตยกรรมไทยพื้นถิ่นรวมทั้งที่วัดนี้ยังเก็บรักษาดูแลเรือยาวเจ้าแม่ทานทิพย์และเรืออีกหลายลำที่ใช้แข่งเรือตามประเพณีให้ผู้สนใจได้ชมด้วย เมื่อเอ่ยชื่อหลวงพ่อชื่นอินทปัญโยแห่งวัดในปราบตำบลบ้านเสด็จชาวเคียนซามักกล่าวขานถึงด้วยความเชื่อมั่นศรัทธามีผู้เคารพนับถือมากราบเยี่ยมจำนวนมากบริเวณวัดมีความสวยงามร่มรื่นประกอบด้วยสระน้ำสะพานและเจดีย์สีขาวขนาดใหญ่แลเด่นสะดุดตาจากวัดในปราบไปอีกไม่ไกลมีเส้นทางพาเราลัดเลาะผ่านหมู่บ้านสวนยางพาราสวนปาล์มขึ้นและลงเนินผ่านทิวทัศน์อันสวยงามไปยังหย่อมป่าดิบริมคลองประ ในป่านี้มีบ้านหลังเล็กๆและโรงเรือนหลายขนาดสร้างลดหลั่นไปตามภูมิประเทศของป่าบนเนินริมน้ำซ่อนตัวในดงไผ่และไม้ใหญ่หนาทึบมีทางเดินธรรมชาติเชื่อมต่อถึงกันระหว่างบ้านแต่ละหลังสภาพที่เห็นทำให้เราพอนึกถึงภาพได้ว่าบ้านเหล่านี้คงเป็นที่พักนอนของใครบางคนโรงเรือนขนาดยาวมีแคร่ยาวเต็มโรงคงใช้พักรวมกันหลายคนเป็นหมู่ส่วนโรงเรือนหลังที่อยู่ริมน้ำดูแล้วรู้ว่าคงเป็นโรงครัวประกอบอาหารแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เพราะสถานที่แห่งนี้คือศูนย์เรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ค่ายห้าหนึ่งสี่ซึ่งจัดสร้างโดยกลุ่มเพื่อนมิตรห้าหนึ่งสี่เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเคียนซาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติของระบบนิเวศป่าเขตร้อนชื้นและเรียนรู้ประวัติศาสตร์สังคมพื้นที่ลุ่มน้ำตาปีช่วงที่มีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์เขตงานห้าหนึ่งสี่ ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นอกจากนี้ก็เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืนจึงใช้ศูนย์เรียนรู้นี้เพื่อการศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชนและอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวมแก่เยาวชนด้วย ยังมีสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นอีกหลายแห่ง เช่น ที่พักกลุ่มพักแรม ที่รักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บ เพราะสถานที่แห่งนี้มีลักษณะทางธรรมชาติที่ปลอดภัยจากการพบเห็นของบุคคลภายนอก ในพื้นที่หมู่ สิบเก้า ตำบลบ้านเสด็จ สำนักสงฆ์ถ้ำเขาไพรเกต หรือชื่อเดิมคือถ้ำหัวกะโหลก เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆในเวิ้งถ้ำเขาปูน เป็นที่อาศัยของนกค้างคาวจำนวนมาก ด้วยคำบอกเล่าของชาวบ้านทำให้ทราบว่า เดิมที่นี่สหายเคยใช้เป็นที่รักษาผู้บาดเจ็บ และเป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุชนไฟลามทุ่งสาขาหนึ่งของเขตงาน ห้าหนึ่งสี่ ด้วย เช่นเดียวกันกับถ้ำเขางาย มหัศจรรย์ธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเคียนซา ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านเสด็จ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เขต ห้าหนึ่งสี่ ใช้เป็นที่เก็บเวชภัณฑ์ เพราะมีอุณหภูมิเย็นฉ่ำ มีโพรงถ้ำกว้าง เป็นโถงหลายโพรง ลักษณะเหมือนแท่งหินยักษ์มหึมา พิงซ้อนกัน เป็นช่องลมพัดโกรกตลอดเวลา ในโพรงถ้ำมีหินงอกหินย้อย รูปทรงแปลกตาสวยงามน่าชม ถ้ำเขาไพรเกตและถ้ำเขางาย ปัจจุบันกำลังอยู่ในการพัฒนาความสะดวกต่างๆ โดยการสนับสนุนขององค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนในอำเภอเคียนซา เพื่อรองรับการเที่ยวชมของนักท่องเที่ยวในอนาคต เสียงปืนจากการสู้รบเงียบหายไปหลายสิบปีแล้ว ความสงบสุขทำให้ชุมชนของเคียนซาดำเนินไปตามปกติ พัฒนาไปสู่ความมั่นคง ยั่งยืน เหมือนกับพื้นที่อื่นๆของสังคมไทย คุณลักษณะของสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเคียนซาทั้งหลาย มีความโดดเด่นเชิงคุณค่าทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ จึงเป็นชุมชนของผู้คนที่น่ารัก มีเสน่ห์ จนทำให้ผู้ได้มาเยือนแล้ว อยากมาอีก